ขอมาขิงหน่อยเถอะ ตอนนี้เนี่ยผมมี bone อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า bone นะครับ ซึ่งไปฟาร์มมาอย่างยากลำบากและโคตรนานเลยจะบอกให้ ไอ้ bone ที่ผมฟาร์มมันเนี่ย ผมจะเอามาซื้อคลาสใหม่นะฮะ นั่นก็คือคลาสนี้เลยฮะ Werewolf หรือมนุษย์หมาป่าเดียวดาย คลาสนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงอยากซื้อนะฮะ เพราะดู skill มันดิครับ โคตรโกงอ่ะ ไม่ต้องไปนับไอ้เรื่องที่มันให้พวกมาอันเดียวนะ คือคือนับแค่ skill มันคือโคตรโกง skill มันจะคูณสอง speed damage และเลือดในช่วงเวลากลางคืน แต่จะลด ศูนย์จุดเก้า speed damage แล้วก็เลือดลงในช่วงเวลากลางวันนั่นเอง คือเอาง่ายๆก็คือจากเลือดที่มีอยู่ หนึ่งร้อย จะลดเหลือแค่ เก้าสิบ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ bone นะ ราคาแพงเอาเรื่องเลยแหละ แพงชิบหายเลย กว่าจะได้ ห้าสิบ bone นี่บอกเลยว่าชีวิตนี้หาไม่เลยอะโอเคซื้อมาเลยครับ <laughs> อุบาทจังวะ ก่อนที่จะไปเล่นเดี๋ยวเราซื้อปืนไปด้วยดีกว่านะ เดี๋ยวเผื่อเกิดอันตรายขึ้นมาเดี๋ยวเราชิบหายวายวอดกัน อย่างแรกก็คือไรเฟิลของดีมีประโยชน์ซื้อมาเลยครับ ปืนแห่งโชคชะตา ชี้ชะตาชีวิตได้เพราะปืนนี้เลย เอาหมด normal ไปเล่นคนเดียว crafting เรียบร้อย เรียบร้อยเข้ามาแล้ว นี่ก็ shop โอเค ปืนไรเฟิลหนึ่งอัน โอ้โห มันเดินช้าจริงว่ะ มันลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เฮ้ย มันก็เดินช้าจริงๆแหละ เราต้องไปขายทองก่อนอย่างแรก ผมก็ลืมไป นี่ทองขายเลย ห้าสิบบาท ไม่รู้ใครทิ้งไว้ แต่เราขโมยเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สี่สิบบาท รับมา เก็บเก็บ ปึ๊บ แล้วก็อีกอันนึง ชึบ ใส่ไป การแปะกระดาษแบบนี้มันล้าสมัยเกินไป เผาเลย <laughs> เผาแม่งเลย การแปะกระดาษแบบนี้มันล้าสมัยเกินไป เราเล่นคลาสตึงแล้ว โอ้โห เราต้องไปแบบนี้เลย อะไรวะ ใครมันยิงอะ อะ อะ อะฮะ อะ ของฟรีเว้ย ได้ตังค์ฟรีเฉยเลย <laughs> แปลกดี เอาไป นี่แหละของฟรี อ่ะ เก็บมาให้หมด ส่วนในพวกนี้ก็ยืนไป ยืนหรือนั่งไปอะ อยู่งี้แหละ เออ อยู่งี้แหละ <laughs> ว้าวว้าวว้าววาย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 ซอมบี้ ซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีปืน ยิงไส้แตก ยิงไส้แตก เพื่อนออกมา ออกมาสิ ปกติจะวิ่งออกมาไม่ใช่เหรอ เขาปรับอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปรับอะไรไม่ค่อยจะบอกกันนะบางที อ่ะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ ไรประโยชน์มาก เอาถังมาก็ได้ เรารับจบหมดเลยได้ปะ เลยเลยเลยแป๊บ มาเลย ซอมบี้ นี่เนี่ย โอ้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 โคตรไว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่มืดเลย โอ้โห ไวจัด โอ้ โอ้โห ยังโหด แต่มันมืดอะ มันมืด โอ้โห เก็บหมด เก็บหมด แป๊บนะ มี Holy Water ป่ะ ว้าวว้าวผมมองไม่เห็นนะ มันลดวิสัยทัศน์อะตอนกลางคืนน่ะ มองไม่เห็น เพื่อน เราบอกว่าเราโอ้ยมันยิงได้ทุกที่เลยนี่ว่า ใช่เพราะว่าเรา damage คูณสองใช่ไหม แล้วก็ อะไรของมันมันเดินไปไหนอะมันเดินไปไหนเมื่อกี้เนี่ยมันเดินไปไหนโอ้ นี่อะไรเนี่ยอยู่ด้านหลัง ผมโดนอะไรวะอ๋อ damage ลดลงแล้วก็เลือดลดลงมันก็เลยเป็นแบบนี้โอเคมี bone โอ้เวอร์เวอร์เวอร์พี่ชายเข้ามาทำอะไรในนี้ นี่เก็บมา เก็บมาของดีมีประโยชน์ แล้วก็เก็บทองมาด้วยเก็บเหล็กมาด้วยโอเคเรียบร้อยมาสู่หนึ่งหมื่นเมตรแรกผมบุกหมู่บ้านรอบเดียวนี้รวยเอาการนะเนี่ยได้สามร้อยกว่าบาท โอ้โหสี่ร้อยสามสิบห้าบาทอือหือยังคุ้มอ่ะ นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ ไอ้หมวกนี่แหละครับมันจะเพิ่มแสงสว่างในตอนกลางคืนให้กับเราและราคายังถูกใส่เลย นี่แหละหมวกอันนี้แหละของดีมีประโยชน์เจอเมื่อไหร่ซื้อเมื่อนั้นฮะ ผมอยากทดลองกับไอ้นี่ว่ะเนี่ยทุกคน มันชื่อว่าอะไรวะไอ โอเคมันราคาสามสิบห้าบาท Molotov ใช่แล้วก็ไปซื้อยาด้วย ไอ้เจ้าตัวของ Snake Oil เอ่อร้อยห้าบาทอ่ะซื้อมาสักสามขวดก่อน โอเคทีนี้ก็ไปเลย เฮ้ยเจอหมู่บ้านแล้วโอ้โห จอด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 ได้เวลาแล้วได้เวลาลุยเฮ้ย มา มาผมลากทุกตัวมา ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหย่างโหดย่างโหดโอ้โหลากมาหมดทั้งเมืองอะเอาดิเอาดิมา มาให้หมด มาให้หมดกับ Molotov อ่ะมา มาให้หมด โอ้โหนี่นี่ทั้งเมืองยัง เออนี่นี่เดี๋ยวพวกเขาเหงาโอเค เฮ้ย นี่ Molotov ไปโคตรแหลกโคตรแหลก โอ้โห นี่ Molotov จริงไหมเนี่ย โอ้ damage damage เอาอีกอันนึงเออ เออ โอ้โห เกม lag ออนไลน์เลย นี่นี่นี่โดนไป โอ้ยสองตัวนี้มันแหมรีบไปไหนกัน เรียบร้อย เรียบร้อยแค่นี้ โคตรโหดอ่ะ ยังโหดอะ damage คูณสองอ่ะ แป๊บเดียวเคลียร์หมู่บ้านได้หมดเลย และเช้าพอดีด้วยโอ้โห ชิลเลย เปิดไป เก็บ อ่ะ โอ้โหมี bone ให้เราหนึ่งอัน นี่เก็บนี้ไปด้วยกันแล้วกันอ่ะ เรียบร้อยครับเข้าสู่สองหมื่นเมตรแบบง่ายดายมากสี่ร้อยสามสิบบาทโอ้โห แม่งรวยมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมซื้อนี่ไปด้วย Snake Oil อันหนึ่ง ไม่อยากได้ปืนนี้อ่ะปืนนี้เท่นะ shotgun ราคาห้าสิบบาทซื้อมา โอ้โหถ้าถือกระเทละอ่ะ เดี๋ยวเอาลูกกระสุน shotgun มาด้วย ผมไปเหยียบหมาตายตอนไหนแล้วมันติดเนี่ย มันติด <laughs> เอาออกไม่ได้ด้วย เอออยู่งั้นแหละเพื่อน โอ้โห เดี๋ยว <laughs> มันได้อย่างงี้สิ เจอปะเดี๋ยวไม่ใช่ปราสาทนี่มันอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ผมบุกอ่ะ มา เออ ผมเข้ามาแล้ว เออ ตัวอะไรไม่รู้ผมบุกแล้ว เข้ามา มา มีแค่นี้เหรอเอาจริงอะเอ้ยตัวยิง ใครมันยิงวะ หยุดยิง หยุดยิง อย่าใช้กระสุนเอ้ยอย่าใช้อุปกรณ์ระยะไกล อึบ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  โว้ยนี่ยิงคูณสองนะ damage คูณสอง อย่ายิงปืน บอกว่าอย่ายิงออกมา นั่นแหละ อะไร อะไร นี่อะไรอ่ะ กุญแจพิฆาตธรรมซื้อมาเอ้ยเก็บมาซื้อมา โอ้ย ไอ้ซอมบี้นี่ชอบยุ่ง ชอบยุ่ง มีแค่นี้เหรอ เออมีแค่นี้จริงๆอ่ะ ให้ให้มันได้อย่างงี้สิ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีแค่นี้กับผีอะสิเอา holy water ไปกิน จัดการมัน จัดการมัน นั่นแหละ sniper เอ้ยไม่ใช่ลูกซองลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหเมื่อกี้นี้กองกันเป็นแถวเลย มีไหมโอ้โห มีของดีนี่ว่าเก็บมาก่อน โอ้โหมีแต่ของดีๆเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เก็บมาก่อน นี่ ปังปัง มันอยู่ไหนอีกวะ ไม่รู้อ่ะผมกิน snake oil โอ้โหกิน snake oil แล้วเร็วจัดๆเลยอ่ะ ผมน่าจะกินนานแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยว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 ตอนเช้าเดี๋ยวเราเดินช้า มาไงกันเนี่ยเฮ้ย โอ้โห snake oil ด่วนๆมากันเป็นแถวเลย ยิงไม่เข้า ไปตายซะ